ดราม่าเดือดสนั่นโซเชียลกับเรื่องราวของนักร้องเสียงดีนนทนนท์เมื่อจู่ๆนนท์ก็ไม่สามารถไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นในประเทศออสเตรเลียได้อย่างกระทันหันท่ามกลางโลกโซเชียลเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์สนั่น โดยเรื่องราวดราม่านี้เริ่มต้นมาจากเพจ Mass of Event ซึ่งเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตของนนทนนท์ได้ร่อนจดหมายประกาศถึงเรื่องคอนเสิร์ตนนทนนท์ Australian Tour Live in Melbourne ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ถูกเลื่อนออกไปแบบฟ้าผ่า เนื่องจากติดปัญหาเรื่องวีซ่า ทำให้ทางผู้จัดจำเป็นต้องเลื่อนงานคอนเสิร์ตออกไป และจะทำการคืนเงินค่าบัตรให้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เดือดถึงเหตุผลที่คอนเสิร์ตถูกยกเลิก ทั้งที่ก่อนหน้านี้คอนเสิร์ตของนนท์ก็ขายบัตรหมดอย่างรวดเร็ว พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าใช่เหตุผลเรื่องวีซ่าอย่างที่ผู้จัดชี้แจงหรือไม่ในขณะที่ผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งได้โพสต์แชทสนทนา ซึ่งอ้างว่าเป็นข้อความแอดมิน ไลน์ Official ของ Mass of Event โดยให้เหตุผลที่คอนเสิร์ตของนนท์ถูกยกเลิกนั้น เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อว่านนท์เป็นศิลปินในสังกัด Love It และไม่เชื่อว่านนท์จะไปออสเตรเลียแล้วจะกลับไทย แม้ว่าทางผู้จัดจะให้เอกสารเท่าไหร่ก็ตาม แต่วีซ่าของนนท์ก็ไม่ผ่านอยู่ดี ยิ่งทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เดือดเข้าไปอีกด้านนนท์ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวดังกล่าว ด้วยการโพสต์ภาพแกล้งตัวเองพร้อมข้อความติดตลกว่า ถ้าไปยื่นว่าเป็นตลกบอยแบนด์ตั้งแต่แรกก็อาจจะผ่านไปตั้งนานแล้ว ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับส่งกำลังใจให้นนท์เป็นจำนวนมาก จนผู้จัดคอนเสิร์ตของนนท์ร่อนจดหมายฉบับที่สอง ขอโทษถึงกรณีที่แอดมิน ไลน์ Official ได้ให้ข้อมูลกับลูกค้าโดยพลการ พร้อมยืนยันว่าทางผู้จัดงานได้ขอวีซ่าให้ศิลปินและทีมงานถูกประเภท รวมถึงเคารพการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ประเทศออสเตรเลีย แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าทางการตรวจคนเข้าเมืองของประเทศออสเตรเลียได้เช็คข้อมูลถี่ถ้วนมากน้อยแค่ไหน รวมถึงขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องและแฟนเพลงของนนทนนท์อีกครั้งทำเอาบริษัท Love is Entertainment จำกัดร่อนจดหมายชี้แจงด่วนปกป้องชื่อเสียงของนักร้องในสังกัดนนทนนท์ว่าเรื่องแอดมิน ไลน์ Official ของผู้จัดงานได้ไปตอบคำถามเรื่องที่นนท์ไม่ผ่านวีซ่าเพราะไม่เชื่อว่าเป็นศิลปินนั้นไม่เป็นความจริง โดยทางผู้จัดคอนเสิร์ตได้ขอวีซ่าให้ศิลปินและทีมงานเพื่อทำกิจกรรมชั่วคราวในประเทศออสเตรเลียแบบกลุ่ม หากมีคนใดคนหนึ่งในกลุ่มไม่ผ่านวีซ่าจะทำให้คำร้องของวีซ่าทั้งหมดถูกตีกลับหรือไม่ผ่านทั้งกลุ่มพร้อมจี้ไปถึง Mass of Event ให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ด้วยการขอโทษทางบริษัทและศิลปินที่ทำให้เสียชื่อเสียง กระทั่ง Mass of Event ออกมาโพสต์ชี้แจงอีกครั้งว่าทางทีมงานไม่ได้ให้ข้อมูลเท็จกับใคร ซึ่งรายละเอียดเอกสารเรื่องการพิจารณาวีซ่านั้นเป็นเรื่องภายใน โดยผู้เกี่ยวข้องได้อ่านชัดเจนตรงกันแล้ว พร้อมโชว์เอกสารบางส่วนเป็นภาษาอังกฤษเพื่อความบริสุทธิ์ใจว่าทางผู้จัดไม่ได้มีการบิดเบือนหรือให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแต่อย่างใด
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ